แบบลูกทุ่งลูกทุ่งมาเลยป่ะรู้เปล่า
ไทยธนาวุฒิไทยธนาวุฒิเลย
ไอ้นะวุ้ยเอาเอาเออเดี๋ยว
อะไรนะ
ไทยธนาวุฒิจัด
ทออะไรทอทหารเหรอ
ผมรู้มั้ง
โอเค
รุ่นนี้นะไม่รู้ก็แย่แล้วเนี่ย
จะดูแล้ว
ต้องไปดูแบบคอนเสิร์ต
เฮ้ยไทยธนาวุฒิเลยเหรอแรงหรือเปล่า
ต้องไปดูคิมเจนนิเฟอร์คิมอ่ะโอ้โห
มันจะแรง
มันล่อมัน
เงยหน้ามองกล้องเงยหน้ามองกล้อง
ลากตั้งแต่ Hot Pepper Single อะ
เงยหน้ามองกล้อง
ถ่ายเป็นวิดีโอนะถ่ายเป็นวิดีโอ จะได้มีความมีการเคลื่อนไหวหน่อย
ดอกไม้ป่าโอ้โห สุดยอดเลย
เฮ้ย
ตัดเตะ
โอ้โหเต้นกันมันเลยอ่ะ
โอ้โหรอบธนงศักดิ์พระศรีเทวาเลยเหรอเกินรุ่นไปนะ
โอ้ยแล้วลงจาก
เกินไปหน่อย
เกินไป เยอะไป
เดี๋ยวมันเล่นมันเล่นแล้วป่ะ
เกินไปแหม
ยกเพื่อนจ๋า ก่อนเคยเคียง
เดี๋ยวมึงเอาสุเทพวงศ์กำแหงมาเนาะไอ้ห่า
โอ้โห
มันยิ้มแล้วมันน่ารักดีว่ะ เออ หน้ามันยิ้มนะ คล้ายๆคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเนน
กูร้องสดไหนป่ะ
เนนเวลาเขาลงเห็นเนนที่โกนหัวแล้วหน้าอิ่มอิ่มใช่
เฮ้ย
ไปโกนหัวเพิ่ม ไปโกนหัวเพิ่มได้เลย
ไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บ
น่ารักมันจะเองอ่ะ
กดถ่ายวิดีโออยู่มึงถ่ายด้านนี้บ้างไม่งั้นไม่มีกู
ก็เอาเอา
นี่มึงแพนจากซ้ายมาขวาดิเออหัดใช้ นิ่งๆช้าๆเดี๋ยวคนดูก็จะเวียนหัวแก่แล้ว
สมมติที่ถ่าย
วิดีโอมันเป็นวิดีโอ
มึงเดินถ่ายมันก็จะนิ่ง
โชว์รูมรถ
ต่อ
ต่อถึงสองข้างหน่อย
อย่าอย่าอย่าติดหน้าสิทธิ์มากมืด
ไม่ไม่ไม่จะได้ข่าวหน่อย
กูได้เมียฝรั่งเมื่อไหร่น่าดู
ไก่เนี่ย
ของกูไม่ก่อน
จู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 เอ้ยนั่นน่ะ
ยังไม่ได้ อยากจะรู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร
ไม่อยู่